ดวงใจหทัยงามรับยาช่องหนึ่งครับ สวัสดีครับ อ่าผมเภสัชกรจักริดใจดีนะครับไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
อะไรนะหูไม่ค่อยดีอ่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อดวงใจจ้ะ
อ๋อนามสกุลอะไรครับ
หทัยงาม
อืมวันนี้คุณป้ามาหาหมอกับใครครับมีคนมาหาหมอด้วยไหม
หลานพามา
อ๋อ อ่าขอคุยกับหลานด้วยได้ไหมครับ
อ้ายหนูเข้ามาซิเขาเรียกน่ะ
ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นญาติกับคุณป้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อ่าปกติเป็นคนดูแลหรือเปล่าครับ
เป็นคนดูแลค่ะ ป้าเขาหูไม่ค่อยดีอะค่ะ
อ๋อป้าเขาหูไม่ค่อยดีเนาะอ๋อเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสักประมาณสามนาทีเนาะในการอ่าจ่ายยาให้กับคุณป้าพอจะมีเวลาไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับก็วันนี้คุณป้ามาหาหมอด้วยอาการอะไรครับ
มาตามนัดอะค่ะ เป็นความดัน
อืมนอกจากความดันแล้วคุณป้ายังมีโรคประจำตัวอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ เป็นแค่ความดัน
อ๋อแล้วก็มีอาการอะไรผิดปกติไหมครับช่วงนี้
ไม่มีนะคะ ไม่เห็นป้าเขาบ่นอะไร ไม่หน้ามืด
อื
ไม่ปวดหัวค่ะ
ม อ๋อไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยเนาะช่วงนี้แล้วก็ปกติเนี่ยอ่าทานยาเป็นประจำไหมครับ
ค่ะ เป็นประจำค่ะ หนูเป็นคนจัดยาให้เขากินน่ะค่ะ
อืมแล้วมาหาหมอวันเนี้ยครับอ่าคุณหมอได้บอกไหมว่าความดันของคุณป้าเป็นเท่าไหร่
บอกค่ะ หมอบอกว่า ร้อยหกสิบ หนึ่งร้อย ค่ะหมอบอกว่ายังสูงอยู่ค่ะ
อืม ใช่ครับร้อยหกสิบถึงร้อยยังสูงเนาะความดันปกติจะอยู่ที่ประมาณร้อยสี่สิบเก้าสิบนะครับจะไม่เกินนี้
อ๋อค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้คุณป้ามีการใช้พวกยาหรืออาหารเสริมอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อืมไม่มีการใช้ยาหรืออาหารเสริมอะไรเลยเนาะแล้วก็การออกกำลังกายของคุณป้าล่ะครับ
ค่ะ ป้าชอบออกกำลังกายค่ะ ป้าชอบไปโยคะอะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ สองสาม
อืม
ครั้งอะค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็ในเรื่องของอาหารล่ะครับ
อาหารก็ไม่ค่อยได้คุมเท่าไรอะค่ะ ก็คือหนูไปทำงานตอนเช้าค่ะ ปกติจะจัดข้าวให้เขา ป้ากิน แต่บางทีรีบก็ไม่ได้จัดไว้ ก็ให้ป้าเขาหาทานเองอะค่ะ ป้าเขาชอบกินพวกอาหารสำเร็จรูปมาม่า
อืม อื
พวกรสจัด
ม
รสเค็มอะค่ะ
อ๋อจะชอบเป็นพวกอาหารรสจัดรสเค็ม
ค่ะ
แล้วคุณหมอได้เคยบอกไหมครับว่าคนไข้ที่เป็นความดันเราจะคุมในเรื่องอาหารรสเค็มอะครับ
หมอก็บอกค่ะ แต่ว่าก็พยายามปรับอยู่อะค่ะ
อืมเนาะแล้วก็โทษนะครับคุณป้าดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วก็คุณป้าแพ้อาหารแพ้ยาอะไรไหมครับ
ไม่แพ้อะไรค่ะ
อ๋อครับผมปกติอันนี้เป็นยาที่คุณป้าทานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าปกติทานยังไงครับยาตัวนี้
ก็กิน หนึ่ง เม็ดหลังอาหารตอนเช้าทุกวันค่ะ
อืมครับผมถูกต้องนะครับแล้วก็วันนี้คุณหมอได้บอกไหมครับว่าจะเพิ่มขนาดยาให้กับคุณป้า
บอกค่ะ
อืมเนื่องจากความดันของป้ายังคุมไม่ได้เนาะวันนี้หมอก็จะเพิ่มยานะครับจากปกติเนี่ยก็คือทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละหนึ่งครั้งหลังอาหารเช้าหมอก็จะเพิ่มเป็นครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสองครั้งหลังอาหารเช้าเย็นนะครับ
ค่ะ
ป้าเพิ่มยาอีกหนึ่งมื้อนะ
เหรอ
อ่าเพิ่มอีกหนึ่งมื้อเป็นตอนเย็นนะป้านะ
เพิ่มอีกหนึ่งมื้อ
อ่าเป็นตอนเย็น
กินสองมื้อ
ใช่ถูกต้องครับ
มื้อไหนอ่ะ
มื้อเย็น
อ๋อก็เช้าเย็น
อืม ครับผม
จ้ะ
ครับตอนนี้ก็คือในการทานทานยาของป้าเนาะคุณเป็นคนดูแลแล้วก็จัดให้ตลอดเนาะ
ค่ะ
แต่ประเด็นในอีกหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือในเรื่องของการควบคุมอาหารเนาะอยากจะให้เพราะว่าคุณป้าทานอาหารเค็มอยู่เนาะเพราะอาหารเค็มมันจะมีเกลือเยอะมันทำให้คุณป้าไม่สามารถคุมความดันได้มันจึงสูงในตรงเนี้ยอ่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามอยากให้ลดเป็นอาหารพวกอาหารรสจืดหรือว่าเน้นเป็นเรื่องของผักผลไม้จะดีกว่าเนาะครับเนาะ
ค่ะจะพยายามปรับค่ะ
อืม ครับผมแล้วตอนนี้มีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อไม่มีแล้วเนาะถ้ายังไงเดี๋ยวผมช่วยรบกวนอ่าอ่าคุณช่วยอธิบายการใช้ยาเนาะแล้วก็การปฏิบัติตัวอีกหนึ่งรอบนะครับเผื่อผมจะลืมในบางประเด็นที่ต้องบอกไปนะครับ
ค่ะก็คือยาตัวเดิมรับประทานหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้าเย็นทุกวันแล้วก็งดเค็ม
อ่าถูกต้องแล้วครับเนาะในเรื่องของการปรับอาหารเค็มเนี่ยมันทำได้ยากเนาะสำหรับผู้ป่วยโรคความดันยังไงก็เดี๋ยวเราค่อยๆช่วยกันปรับไปทีละนิดเนาะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าป้างดอาหารเค็มนะป้านะ งดเค็มนะป้านะ
อ๋อเออ
อืมอืมโอเคครับยังไงก็เรียบร้อยแล้วครับผมอันนี้เป็นยาครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับไปเลยครับ
เสร็จแล้วเหรอ